อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบรายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึงโรคเบาหวานเมื่อไหร่ต้องกินยานะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนมาคอมเมนต์หมอหมีเยอะมากเลยนะครับ ว่าตนเองเนี่ยเป็นโรคเบาหวานจำเป็นจะต้องทานยาหรือยังนะครับอ่าใจหนึ่งเนี่ยก็อยากจะทานยานะครับกลัวว่าน้ำตาลสูงนานๆแล้วจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่อีกใจหนึ่งก็ยังแบบโหยังไม่ค่อยอยากจะทานยากลัวทานยานานๆไปแล้วตับไตจะพังหรือเปล่านะครับ ดังนั้นวันนี้หมอหมีเลยจะมาตอบข้อสงสัยเหล่านี้นะครับ ว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเมื่อไหร่ที่จำเป็นที่จะต้องทานยานะครับอ่าแต่ก่อนไปฟังกันนะครับ หมอหมีเคยพูดเอาไว้เรื่องการแปลผลเลือดนะครับ ว่าผลเลือดเท่าไหร่ระดับน้ำตาลเท่าไหร่ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเนี่ยเป็นโรคเบาหวานแล้วเดี๋ยวไปคลิกไปฟังกันดูก่อนได้เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะครับคลิกไปฟังกันดูครับว่าเลือดของตนเองเนี่ยเป็นโรคเบาหวานแล้วหรือยังนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราจะมาฟังกันครับว่าเมื่อไหร่ต้องกินยาครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักโรคเบาหวานกันก่อนนะครับ โรคเบาหวานมีหลายชนิดด้วยกันครับ แต่ที่พบได้บ่อยมากที่สุดคือเบาหวานชนิดที่สอง รองลงมาคือเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวหมอหมีจะมาพูดเบาหวานชนิดที่หนึ่งก่อนนะครับ เบาหวานชนิดที่หนึ่งเกิดจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้เลยนะครับ คือร่างกายเนี่ยไม่มีฮอร์โมนตัวนี้เลย ฮอร์โมนตัวนี้นะครับ ฮอร์โมนอินซูลินมีหน้าที่ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ เมื่อร่างกายไม่มีอินซูลินนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นสูงขึ้นจนกลายเป็นโรคเบาหวานขึ้นมานั่นเองครับ ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งไม่มีอินซูลินเลยจำเป็นที่จะต้องฉีดยาตั้งแต่ต้นนะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะครับอ่าเพราะว่าอันนี้ควบคุมอาหารไม่ได้นะครับ เพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่มีอินซูลินเลย ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องฉีดยานะครับ คือฉีดอินซูลินเข้าสู่ร่างกายเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเองสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับต่อมาโรคเบาหวานชนิดที่สองที่พบได้บ่อยมากที่สุดนะครับ เกิดจากการที่ร่างกายของเราผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้น้อยลงนะครับอ่ายังผลิตได้นะครับ แต่น้อยลงไม่เพียงพอที่จะไปออกฤทธิ์ในการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ร่วมกับร่างกายมีภาวะดื้อต่ออินซูลินด้วยนะครับทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นคำถามที่ถามว่าเอ๊ะเป็นเบาหวานชนิดที่สองยังไม่ต้องทานยาได้หรือเปล่านะครับคำตอบคือได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ บางคนได้บางคนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างสำหรับคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองนะครับ ที่สามารถที่ยังไม่ต้องทานยาได้นะครับสำหรับใครที่มีน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารนะครับ น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตร หรือมีระดับน้ำตาลสะสมนะครับ น้อยกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายไปก่อนได้นะครับอ่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องทานยาได้นะครับคุณหมอเขาก็จะให้กลับไปนะครับปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ลดแป้ง ลดน้ำตาลนะครับ ทานผักให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็จะมาตรวจติดตามต่อประมาณ สาม เดือนนะครับ ดูว่าน้ำตาลเนี่ยลดลงมาในระดับที่ต้องการหรือเปล่า ตามที่เป้าหมายเราต้องการหรือเปล่า ถ้ายังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ จำเป็นที่จะต้องเริ่มยานะครับอ่ มีเวลาให้สามเดือนนะครับลองไปปรับพฤติกรรมตนเองดูก่อนครับแต่สำหรับใครที่ได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคเบาหวานแล้วน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับอันนี้จำเป็นที่จะต้องทานยาแล้วครับอ่าต้องทานยาอย่างน้อยหนึ่งเม็ดนะครับอ่าอันนี้คืออย่างน้อยหนึ่งเม็ดแต่สำหรับใครที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานนะครับเริ่มแรกนะครับมีระดับน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารนะครับมากกว่าสองร้อยยี่สิบมิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับอันนี้จำเป็นจะต้องทานยาสองตัวแล้วนะครับคุณหมอเขาก็จะเริ่มยาสองชนิดไปให้ทานเลยนะครับแต่สำหรับใครที่มีระดับน้ำตาลในเลือดนะครับขณะอดอาหารเนี่ยมากกว่าสามร้อยมิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับอ่านี่คือสูงมากๆและคุณหมอเขาก็จะแนะนำว่าอาจจะต้องฉีดยาเลยนะครับอาจจะเริ่มยาฉีดเลยนะครับไม่ไม่ได้เริ่มจากการรับรับประทานยานะครับดังนั้นหมอหมีเลยต้องบอกเลยครับว่าเออบางคนที่มาถามหมอนะครับว่าเอ้ยทำไมคนนู้นเขายังไม่ต้องทานยานะครับคนนี้เขาทานยาตัวหนึ่งแล้วทำไมเราเริ่มยาเนี่ยกลายเป็นสองตัวเลยนะครับต้องบอกเลยครับว่าระดับน้ำตาลที่ในเลือดของแต่ละคนเนี่ยที่แตกต่างกันก็จะมีการรักษาที่แตกต่างกันนะครับอ่าเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีน้ำตาลนะครับน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับสามารถควบคุมอาหารไปก่อนได้นะครับในสามเดือนถ้ากลับมาแล้วเจาะเลือดไปแล้วยังสูงจำเป็นที่จะต้องรับประทานยานะครับสำหรับใครที่น้ำตาลในเลือดมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเริ่มยาหนึ่งตัวมากกว่าสองร้อยยี่สิบนะครับเริ่มยารับประทานสองตัวนะครับสำหรับใครที่น้ำตาลเกินสามร้อยขึ้นไปนะครับอาจจะต้องฉีดยาเลยนะครับลองไปดูน้ำตาลในเลือดของตัวเองดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยน้ำตาลในเลือดของตัวเองเนี่ยระดับเท่าไหร่และจะต้องรักษาด้วยอะไรนะครับสำหรับคำถามที่ถามว่าคนที่เป็นเบาหวานสามารถหยุดยาได้หรือเปล่านะครับอ่าอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับคำตอบคือได้นะครับแต่ที่สำคัญคือหลังจากหยุดยาแล้วจำเป็นที่จะต้องติดตามน้ำตาลในเลือดต่อไปนะครับอ่าอาจจะสองเดือนสามเดือนนะครับหลังหยุดยาห้ามหยุดยาเองนะครับควรคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้นะครับว่าเฮ้ยขอหยุดยาได้ไหมเพราะว่าน้ำตาลเราดีมาตลอดเลยอย่างเงี้ยลองหยุดได้นะครับแต่สองเดือนถึงสามเดือนจำเป็นที่จะต้องมาเจาะน้ำตาลในเลือดดูอีกรอบหนึ่งถ้าน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงกลับมากินยาเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ว่าละเลยนะครับฟังหมอหมีไปแล้วหมอหมีบอกหยุดยาได้นะครับแล้วไปหยุดยาเองพอหยุดยาเองโอ้โหปีกว่าค่อยมาตรวจเลือดอีกทีอันนี้โอ้โหน้ำตาลขึ้นกระฉูดอันนี้ไม่ได้นะครับเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าการที่ปล่อยให้น้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆนะครับก็จะส่งผลต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับอ่าไม่ว่าจะหัวใจก็วายได้เส้นเลือดในสมองตีบได้ไตวายได้นะครับตาบอดก็ได้นะครับดังนั้นการปล่อยให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานๆเนี่ยจะส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับสำหรับใครที่เข้ามาฟังหมอหมีเป็นคลิปแรกนะครับและยังไม่เคยฟังเทคนิคนะครับหรือว่าเคล็ดลับในการลดน้ำตาลในเลือดนะครับหมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วลองคลิกไปฟังกันดูนะครับแล้วก็ลองทำตามดูนะครับร่วมกับการทานยาของคุณหมอที่เขาสั่งมานะครับอันนี้ก็จะทำให้ระดับน้ำตาลของเราดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงด้วยนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับอ่าพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยนะครับแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วย สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัส และก็เช้าวันเสาร์นะครับ กับช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับ บ๊ายบาย